เนื่องในสุภวรดิถีวันเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พวกเราชาวศรีปทุมมีความรู้สึกยินดีปลื้มปิติที่ได้มีโอกาสมาเข้าเฝ้าถวายพระพร พวกเราซาบซึ้ง ไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาผู้บริหารหรือคณาจารย์นะคะ เราทำกันเป็นประจำทุกปี ขอให้พระองค์ท่านทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน
ถวายพระพรองค์ราชินี คู่บารมีองค์ราชัน ขอพระองค์ทรงเกษมสำราญงามตระการเคียงขัตติยะไทย อุ่นไอจากฟ้าเรืองรองแสงทองส่องมา ไรฟ้าต่างสดใส มหาราชาราชินีมิ่งขวัญปวงชนชาวไทยเทิดไทยพระผู้ว่าในถวายใจ สาธุ